Pizza til middag.
Er den din?
Ja, nei, ditt. Hallo folkens. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ <laughs> เสียงเหนื่อยๆเนาะมาทักทายตอนดึกนะคะ วันนี้ป้าย่าก็วันหยุดนะ แล้วก็มีภารกิจเยอะแยะหลายอย่างทำนะคะ วันเสาร์ทีนี้เลยก็มานั่งคิดเนาะว่าวันนั้นน่ะแชร์ประสบการณ์เรื่องหางานทำที่นอร์เวย์นะคะ ยังไม่จบเนาะต่อจากความเดิมตอนที่แล้วความเดิมตอนที่แล้วคือป้าย่าได้งานที่ร้านอาหารใช่ไหมคะของพี่คนไทย ได้เพราะหนึ่งเขาก็อยากได้คนด้วยสองเขาก็ให้โอกาสนะคะ เพราะว่าเราก็ยังไม่เก่งภาษาแต่พี่เขาก็ให้โอกาสป้าย่าก็ทำหน้าที่ตอนแรกก็คือเก็บก่อนเก็บล้างอะไรอย่างเงี้ยช่วยกันเก็บช่วยกันล้างอะไรอย่างเงี้ยเก็บล้างนะคะ เก็บล้างยังไม่ได้รับลูกค้า แต่พอหลังๆก็คือพี่เขาก็ให้ยืนเอารับลูกค้าด้วยก็คือเป็นแคชเชียร์นะคะ รับลูกค้ารับออเดอร์ลูกค้า แต่ในร้านของพี่เขาเนี่ยจะไม่มีเสิร์ฟลูกค้านะคะ นอกจากว่าแบบลูกค้าไม่มาจริงๆ เราก็เดินเอาไปเสิร์ฟได้ แต่ก็เสิร์ฟได้ค่ะ แต่ว่ามันยุ่งแล้ว คือเราก็ไม่ได้บริการตรงจุดนี้ เราจะมี briket ตัวหนึ่งนะคะ ให้ลูกค้าแล้วลูกค้าก็เดินมารับอาหารเองนะคะ พอเรารับออเดอร์ลูกค้าเสร็จใช่ไหมคะ ลูกค้าจ่ายเงินเลยนะคะ แล้วก็เราก็ให้ briket อันหนึ่งไป พอกับข้าวเสร็จ เราก็จะกด briket ตัวนี้ปิ้งปิ้งหมายเลข8อย่างเงี้ยหมายเลข8ก็มารับออกไป เขาก็เอาไปเองกินเองบริการตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละแล้วก็ได้ทำอยู่ตรงนั้นประมาณปีกว่า แล้วก็ทำมาเรื่อยๆนะคะทำมาเรื่อยๆ แล้วก็วันเสาร์ช่วงหน้าร้อนเนี่ยวันเสาร์ป้าย่าก็ไปขายปอเปี๊ยะอยู่เหมือนเดิม วันไหนได้งานเจ้านายที่ร้านอาหารให้ไปทำป้าย่าก็ขายปอเปี๊ยะเสร็จป้าย่าก็เข้างานอะไรอย่างนี้ แต่พอหลังมาป้าย่าก็คือมันไม่ได้งานทุกวันไง เพราะว่าเราเป็นแค่ extra ก็คือเป็นแค่วีเป็นแค่พาร์ทไทม์ของเขาเงี้ยค่ะ คือคนที่เขามีประจำเขามีประจำเขาก็ได้อยู่แล้ว ไอ้เราก็แค่พาร์ทไทม์เวลาเขาต้องการคนเยอะอย่างเงี้ยเขาถึงจะให้อะไรอย่างเงี้ย แล้วพี่เขาก็มีคนงานค่อนข้างเยอะ เราก็ได้งานน้อยอะไรอย่างนี้ เราก็อยากได้งานเนาะเขาก็ให้แหละ เราก็อยากได้มากกว่านี้อะไรอย่างนี้ เราก็เลยหางานเพิ่ม โดยป้าย่าก็เริ่มที่จะสมัครในเว็บไซต์ของ NAV นะคะ NAV นะคะของที่นอร์เวย์ก็คือเขาเรียกหน่วยงานของ NAV หน่วยงานสวัสดิการแรงงานของ NAV นะคะที่เขาดูแลทุกอย่างเลย เพราะว่าป้าย่าก็เหมือนกับคนใหม่ๆ ทุกคนสะใภ้นอร์เวย์ใหม่ๆที่ย้ายมาอยู่นอร์เวย์เนี่ยก็พยายามที่จะหางานทำแล้วก็มีกลุ่มของพี่ๆสะใภ้นอร์เวย์เขาก็ให้คำปรึกษากันดีนะคะว่าเอ้ยถ้าเราอยากได้งานเราไปที่ไหนต้องทำยังไงเขาก็บอกมาว่า ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์ nav.no นะคะ แล้วก็ไปสมัครโปรไฟล์ไว้ที่นั่นนะคะ แล้วเราก็ contact กับ NAV หรือว่าเราก็หางานใน NAV นะเขาจะมีงาน ประกาศรับสมัครงานอย่างเงี้ยค่ะว่าตรงกับเราไหมเราก็ยื่นใบสมัครไป ทีเนี้ยเมืองที่ป้าย่าอยู่เนี่ยมันเมืองเล็กงานก็ไม่ค่อยมีที่ป้าย่าบอกอ่ะป้าย่า ก็พยายามที่จะกรอกใบสมัครเขียน CV เนาะที่บ้านเราเรียก CV อะค่ะเรซูเม่อะ เองแล้วก็ไปยื่นเองก็มีพวกปั๊มน้ำมันเนี่ยเขาจะมี ขายของชำอะไรอย่างเงี้ยทำอาหารเฟรนทำฮอทดอกอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะขนมขนมป้าย่าก็ไปยื่นก็เขาก็เงียบป้าย่าไปยื่นหลายๆที่มันก็เงียบหรือว่าส่งใบสมัครทางออนไลน์ไปก็เงียบ <laughs> เพราะว่าหนึ่งแหละเรามาใหม่แล้วเรายังไม่เก่งภาษาใช่ไหมอันนี้ป้าย่าเริ่มทำตั้งแต่ป้าย่าเรียนจบนะป้าย่าเรียนจบป้าย่าเริ่มเรียน เมษาเนาะ แล้วป้าย่าจบธันวา พอป้าย่าจบป้าย่าไม่ได้ไปเรียนเนี่ยเขาก็ให้ป้าย่าจ่ายเงินเองที่โรงเรียนนะคะถ้าเราชั่วโมงพอแล้วเนี่ยเขาก็ให้จ่ายที่เมืองที่ป้าย่าอยู่นะมันแต่ละเมืองไม่เหมือนกันนะคะป้าย่าก็เลยไม่เรียนดีกว่าเพราะว่าเรายังไม่มีงานทำแล้วเราต้องไปนั่งจ่ายค่าเรียนเองเหรออะไรอย่างนี้เราก็เลยไม่เรียนนะคะไปขอเขาแล้วเขาก็ไม่ให้ <laughs> นั่นแหละก็เลยไม่เรียนก็ออกมาหางานทำก็หาทุกที่ค่ะมันก็ไม่มีเพราะว่าเมืองมันเล็กมากคนที่ของเมืองที่ป้าย่าอยู่เนี่ยมันมี2จุดเนาะที่เป็นแบบขึ้นกับเมืองอำเภอที่เมืองที่ป้าย่าอยู่เนี่ยมันจะมีเหมือนขึ้นว่าตำบลอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเปรียบเทียบนะอยู่อีกเมืองนึงตรงที่ป้าย่าไปทำร้านอาหารตรงนั้นก็10กิโลได้นะคะแล้วบ้านป้าย่าอยู่ก็อยู่ในเมือง ใจกลางเมืองเลยทีเนี้ยป้าย่าก็หาทุกร้านแล้วก็ไม่มี ก็หาสมัครในNAV แล้วก็ไม่ได้ก็เลย contact ติดต่อ NAV ว่าฉันอยากคุยกับ NAV จังเลยนะคะเราต้องเดินเข้าหา NAV นะคะเพื่อนๆน้องๆที่มาใหม่ๆถ้าเมืองไหนหางานยากหรือว่าไม่มีงานรองรับเนี่ยเราเข้าหา NAV เลยไปสมัครเหมือนที่ป้าย่าสมัคร nav.no นะคะไปสมัครแล้วก็กรอกโปรไฟล์กรอกอะไรตัวเองลงไปว่าจบการศึกษาอะไรเคยมีประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยกรอกลงไปแล้วเราก็พยายามที่จะขอติดต่อกับเขานะคะมันจะมีข้อความให้ส่งหาเขาก็จะมีคนดูแลเคสเราโดยตรงนั่นแหละค่ะว่าคนเนี้ยดูแลเคสเราโดยตรง แล้วเขาก็จะติดต่อเรากลับมาถ้าเราส่งข้อความไปแล้วป้าย่าก็พยายามส่งเนาะเขาก็ไม่ตอบกลับจนมีวันหนึ่ง เขาส่งข้อความมาบอกว่า เออ มา møte กันไหมก็คือมาประชุมกันไหมมาประชุมกับ NAV ไหม NAV มีเรื่องจะคุยอะไรเงี้ยทำไมเธอยังหางานไม่ได้ แล้วเราก็พยายามที่จะแสดงให้ NAV เห็นว่าเราหางานเองนะเราหางานเองอยู่นะเราไม่ได้ว่าจะรอแต่เขาช่วยเพราะว่าหนึ่งถ้าเราได้เข้าไปอยู่ในระบบ NAV เนี่ยมันมีโอกาสหลายๆอย่างค่ะเพื่อนๆหนึ่งโอกาสการฝึกงาน ฝึกงานนี้คือยังไงก็เราไปทำงานในที่สถานที่ทำงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอที่ร้านค้าที่ร้านอาหารอะไรต่างที่ทำงานนะคะที่เขาต้องการคนเราไปฝึกแต่คนที่จ่ายเงินเดือนให้เราก็คือ NAV ไม่ใช่เจ้าของกิจการนะคะ NAV จ่ายเงินให้เรา แต่ก็ไม่ได้เยอะนะคะตอนที่ป้าย่าทำก็คือได้วันละ398โครนนะคะฝึกงานนะคะ ก็398โครนคูณ 3.5 ไปเนาะก็ ประมาณ 1,200 1,300 เนาะต่อวันนะคะแต่เราต้องทำงานทั้งวันนะก็คือตั้งแต่8โมงถึงบ่าย3โมงประมาณนี้นะคะ นั่นแหละป้าย่าก็พยายามติดต่อ NAV นะก็พยายามสมัครเองด้วยอะไรด้วยแล้วก็ติดต่อ NAV ด้วยอะไรเงี้ย แล้วสุดท้ายก็ประสบความสำเร็จนานไหมก็ไม่รู้จำไม่ได้ว่านานหรือเปล่า ก็ 5-6 เดือนได้นะคะนานเหมือนกันนะติดต่อ NAV ที่ป้าย่าเสิร์ชเข้าไปอะพยายามติดต่อ 3-4 เดือนแรกนี่เขาก็ตอบกลับมาแล้วว่าเธอไปสมัครอันนี้หรือยังวันแรกที่นัดกันโอป้าย่าตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะพูดกับเราแล้วเราเข้าใจเขาไหมเราจะสื่อสารเขาได้ไหมแต่ป้าย่ามั่นใจอยู่อย่างหนึ่งคือว่าป้าย่าจะไม่เอาลุงไปด้วยเพราะว่าหลายคนที่ป้าย่าอ่านมาเนาะของรุ่นพี่ที่เขาพูดอะบางคนเอาสามีไปด้วยนะคะ หนึ่งเขาจะดูว่าเรามี ความ สามารถหรือว่ามีการติดต่อสื่อสารกับคนได้ไหมถ้าเขาจะส่งเราไปฝึกงาน แต่ถ้าเราเอาแฟนไปด้วยก็มันก็มีข้อดีคือเราจะได้เข้าใจหมดแต่ว่าถ้าเราไปคนเดียวเนี่ยมันเต็มร้อยไงใช่ไหมคะเต็มร้อยอ๋อคนนี้กล้าคนนี้ที่กล้าที่จะเดินติดต่อสื่อสารกับคนกล้าที่จะไปฝึกงานกล้าที่จะหางานป้าย่าก็ไปเลยคนเดียวทั้งที่ปีนั้นน่ะ ลุงอ่ะปี17อ่ะลุงแก อุบัติเหตุพอดีนะไม่ได้ไปทำงานนะคะอยู่บ้านทั้งปีเลยก็คือกินเงินเจ้ากินเงิน บริษัทจ่ายนะคะปีแรกปีที่2 NAV จ่ายนะหลายคนอาจจะว่า NAV คืออะไร NAV คือหน่วยงานของสวัสดิการแรงงานของนอร์เวย์นะคะดูแลเรื่องเงินเดือนดูแลทุกอย่างเกี่ยวกับแรงงานของนอร์เวย์นะคะคือดูแลว่าคนตกงานเงินว่างงานเงินคลอดบุตรงานบุตรการศึกษาอะไรดูนะคะคือหน่วยงานนี้นั่นแหละแล้วเขาบอกว่าถ้าเราได้เข้าไปหน่วยงาน NAV เนี่ยเราก็จะมีโอกาสป้าย่าก็เลยดิ้นรนมากนะคะวันแรกที่ไปติดต่อ NAV เข้าไปเลย คุยเลยแล้วเขาก็มองเราแบบแกแก่แล้วอ่ะแกแก่แล้วแต่แกก็ยังปิ๊งอยู่นะแกแก่แล้วแบบแกมองเราแล้วแบบ เธอไปสมัครตรงนี้หรือยังเขาดูว่ามันมีงานอะไรที่เปิดรับสมัครช่วงนั้นแล้วเขาก็ดูให้ป้าย่าดูเว็บไซต์ก็ถามป้าย่าว่าเธอใช้คอมเป็นไหมอะไรอย่างนี้ต้องบอกก่อนว่าบางคนน่ะ คนอพยพเงี้ยเขาจะใช้คอมไม่เป็นอะไรอย่างนี้นะคะนับเขาก็จะมีคอมเป็นจุดๆตั้งไว้ให้เราได้ไปดูเขาก็บอกให้เราเข้าไปนั่งแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ถามเราว่าเธอไปสมัครตรงนี้ยังแล้วเขาก็ไปปริ้นมาด้วยนะคือหางานให้เราเพื่อที่จะให้เราไปสมัคร ป้ายาก็บอกว่าฉันไปมาแล้วตรงนี้ฉันไปยื่นมาแล้วแล้วเขาก็ไม่ติดต่อกลับมาเลยแล้วก็ฉันก็ตรงนั้นฉันไปไม่ได้เขาบอกให้ป้ายาไปไกลมากเลยไปไกลมากเลย ป้ายาก็บอกป้ายาไปไม่ได้มันไม่มีรถบัสผ่านแล้วป้ายาขับรถไม่ได้เนาะเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวก็ถ้ามีงานไหนน่าสนใจเดี๋ยวฉันจะติดต่อเธอกลับไปอีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็คือจบเลยวันนั้นนะไม่ได้อะไรก็คือได้แค่ว่าได้ติดต่อก็ยังดีเพราะว่ามันถือเป็นว่าโอกาสคือนับเขาเห็นเรานับเขาเห็นว่าเรามีตัวมีตนนะอันนี้คือป้ายาก็ดีใจแล้วก็กลับบ้านก็ไม่มีอะไรก็มาเล่าให้ลุงฟังว่าเขาถามอย่างงู้นอย่างนี้แต่ พอวันศุกร์เนาะแล้ววันจันทร์วันอังคารอาทิตย์ถัดไปนาเขาก็ส่งข้อความมาว่าฉันมี จะถามเธอว่าเธอจะไปเข้าคูชไหมป้ายาก็ดีใจเพราะว่าตอนนั้น ทำงานร้านอาหารก็ทำมันช่วงหน้าร้อนอะได้เกือบทุกวันแต่ถ้าช่วง หลังหน้าร้อนเนี่ยคนนักท่องเที่ยวจะไม่เยอะพี่เขาก็ไม่ได้จ้างคนนะเราก็เข้าใจเราก็ไม่ได้ว่าอุ๊ยทำไมไม่จ้างฉันไม่ใช่คือช่วงหน้าร้อนนะป้ายาจะได้งานบ่อยอยู่นั่นเกือบทุกวันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าช่วงหลังนั้นก็ไม่มีเราก็เลยต้องหางานเพิ่มไงแล้วทีเนี้ยนับก็ส่งข้อความมาบอกว่าเธอวันเธอจะไปเข้าคูชกับฉันไหมที่เมืองอีกเมืองหนึ่งที่ป้ายาไปเรียนอยู่ตอนเนี้ยประมาณ30กิโลได้นะคะเขาเปิดคอร์สการหางานเธอไปไหม2เดือนหุย2เดือนไปป้ายาก็บอกไปนะคะทุกวัน ต้องไปทุกวันนะคะเข้าคอร์สกับเขาอะต้องไปทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วก็ เขาก็จะจ่ายเงินเดือนให้ เอ้ยตอนนั้นดีใจมากเพราะว่าที่ร้านอาหารก็นานๆได้เฉพาะวันอาทิตย์ใช่ไหมคะวันอาทิตย์ลูกค้าพี่เขาเยอะเขาก็จ้างป้ายาแค่วันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้ เผลอๆได้แค่วันอาทิตย์วันเดียววันธรรมดาเขาก็ทำกันเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วป้ายาก็เลยดีใจเพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์ป้ายาก็ได้คอร์สซึ่งนับจ่ายให้มา 8,000 กว่าโคนก็ประมาณ 30,000 ตีไปอย่างเงี้ยค่ะประมาณ 30,000 บาทซึ่งอุ้ยดีใจเพราะว่าได้ 30,000 บาทไปเรียน2เดือนคือเขาจะสอนวิธีคอร์สแต่ละคอร์สมันจะไม่เหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ก็คือคอร์สนั่นแหละคอร์สของป้ายาคือคอร์สการหางานการเขียนใบสมัครงานการ สอบสัมภาษณ์งานการเขียนโปรไฟล์ของคุณ เรซูเม่นะคะว่าถูกต้องยังไงอะไรเงี้ยคอร์สของป้าย่าสั้นมาก บางคนเพื่อนๆได้คอร์ส 6 เดือน บางคนก็มีต่อ 8 เดือน 9 เดือนอย่างเงี้ยเขาก็กินก็นับก็จ่ายไปอย่างเงี้ยครับได้เงินเดือนนะไปเรียนนี้ได้เงินเดือน แล้วป้าย่าแค่ 2 เดือนเองอะแต่ก็ยังถือว่าโชคดีเนาะอย่างน้อยก็ยังได้ไปเข้าคอร์สแล้วยังมีโอกาสในการหางาน พอเรียนเดือนแรกเนี่ยเรียนในห้องเรียนคือเราต้องฝึกทำอย่างที่ป้าย่าพูด ฝึกเขียนฝึกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดือนที่2เราต้องหาสถานที่ฝึกงาน นั่นแหละมันมาตรงที่ว่านี่แหละประสบการณ์การหางานของป้าย่าก็เลยเริ่มขึ้น ป้าย่าก็ส่งจดหมายขอฝึกงานไปที่หลายๆที่1บ้านพักคนชรา 2ร้านค้านะคะร้านค้าที่แถวที่บ้านป้าย่าอยู่ป้าย่าไปถามเขาสองที่ร้านค้ามันมี4ที่ป้าย่าไปถาม2ที่ ก็ไม่ได้คิดว่าอยากจะทำที่ร้านค้าคิดว่าตัวเองก็มีความรู้ความสามารถอยากจะดูแลคนช่วยเหลือคนก็เลยไปสมัครบ้านพักคนชราอันดับแรกอยากดูแลเผื่อเราคิดว่าเราอาจจะ เราชอบคุยกับคนได้ติดต่อคนเราอาจจะไปดูแลคนแก่ได้อะไรอย่างนี้ป้าย่าคิดป้าย่าก็เลยไปยื่นใบสมัครที่ดูแลคนแก่ แล้วทีเนี้ย ป้าย่าก็ไปคุยกับที่ร้านค้าไว้ด้วยว่าขอฝึกงานอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เอาไปที่แรกก่อนดูแลคนแก่เขาบอกว่าวันหยุดพอดี อะไรนะหน้าร้อนหัวหน้าพักร้อนพอดี เขาจะกลับมาสามอาทิตย์ข้างหน้าเขาเพิ่งหยุดไปอาทิตย์นี้เอ้าเขาบอกว่ารอหัวหน้ากลับมานะป้าย่าก็รอนะ เพราะว่าเราใจเราไปที่นี่ที่แรกแล้วไงแล้วร้านค้าเราก็ยังไม่ไปเพราะเขาก็บอกว่าเข้ามาคุยนะเขาก็ บอกให้เราเข้าไปหาผู้จัดการ สองที่เนี้ยปรากฏว่าไปที่นึงผู้จัดการไม่อยู่เพราะว่าตรงนี้บอกรอ3อาทิตย์ป้าย่าก็เอ้ยไม่รอแล้วใช่ไหม ต้องหาป้าย่ารอมา2อาทิตย์ตอนแรกโทรไปเขาบอกว่ายังเจ้านายยังไม่ได้กลับมายังไม่ได้ให้คำตอบเขาไม่ได้บอกว่าให้รอ3อาทิตย์นะเขาบอกว่ายังไม่ได้คำตอบเจ้านายไป วันหยุดอะไรอย่างเงี้ย พอครบ2อาทิตย์มันอีก2อาทิตย์ป้าย่าต้องฝึกงานแล้วไง ก็เลยไปถามร้านค้าร้านค้าก็บอกผู้จัดการไปวันหยุดแล้วเพราะว่าอาทิตย์แรกที่ป้าย่าไปถามเขาก็ยังอยู่แต่ป้าย่าไม่ไปเพราะป้าย่ารอบ้านพักคนชราตอบกลับมา พอ2อาทิตย์ป้าย่าไปเขาก็บอกเขาไม่อยู่แล้วเขาไปพักร้อนแล้วแล้วอีกร้านนึง ก็ป้าย่าหวังที่แรกอ่ะบ้านพักคนชราใช่ไหมป้าย่าก็เลยไม่ไป2ที่นี้ก็คือเหมือนตัดโอกาสตัวเองเลยแล้วก็พอสุดท้ายบ้านพักคนชราเขาก็บอกมาว่า ขอโทษนะเพราะว่าเขามีคนฝึกงานเยอะมากแล้วมันไม่มีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ขอโทษด้วยที่ให้รอคำตอบแล้วกลายเป็นว่าเราไม่ได้ที่ฝึก พอไม่ได้ที่ฝึกป้าย่าก็เลยเฮ้ยมันจะถึงแล้วแล้วเรามันจะหมดคอร์สแล้วอ่ะ2 เดือนมันผ่านไปแล้ว2 อาทิตย์ กว่าอีกแค่อาทิตย์กว่าๆนี่ป้าย่ายังไม่มีที่ฝึกงานเลย นั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าป้าย่าก็เลยทำยังไงดี น้องของลุงเขาก็ทำงานที่อำเภอนะคะเขาก็เลยถามว่าทำอะไรก็ได้ใช่ไหมป้าย่าก็เลยทำอะไรก็ได้ฉันขอแค่ได้ฝึกงานทำอะไรก็ได้เขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเขาจะถามคนรู้จักให้ ที่อำเภอนั่นแหละคือเป็นจุดเริ่มต้นของงานและการเรียนต่อของป้าย่าที่ตรงนี้เดี๋ยวมาเล่างวดหน้านะคะว่างานอะไรที่ป้าย่าทำ แล้วหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆเพื่อนๆที่มาใหม่ๆนะคะถ้าอยากคอนแทคนะอยากติดต่อหรือว่าอยากได้งานต้องเริ่มต้นยังไงนะคะก็มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้มานะคะเดี๋ยวป้าย่าก็จะตอบให้นะคะโอเคค่ะยาวมากเลยคลิปนี้การหางานเนาะหวังว่า <laughs> จะมีใครเข้ามาดูแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆน้องๆต่อไปนะคะโอเคค่ะไว้เจอกันใหม่นะว่าป้าย่าทำงานอะไรนะ <laughs> Ha det bra และสเมนสวัสดีค่ะ โอ้ พูดมาพูดไปก็นานอยู่นะเนี่ย16 นาที17 นาที